สวัสดีค่ะป้า BamTourKinTiew วันนี้พากิน หมึกไข่ หมึกย่าง อร่อยอร่อยนะคะ ไปแย่งนักเรียนโรงเรียนหนึ่งไปรับหลานนะคะ <laughs> แย่งนักเรียนกินหมึกไข่ย่างนะคะ <laughs> อร่อยอร่อยนะคะ น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยนะคะ แวะมาทานได้นะคะ ที่โรงเรียนดารานะคะ <laughs> ด้านหลังนะคะ ผู้ปกครองรับนักเรียนนะคะ ซอยด้านหลังโรงเรียนนะคะ <laughs> แวะมาแวะมานะคะ อร่อยนะคะ น้ำจิ้มเขาอร่อยมากเลยนะคะ ตัวละ10 บาทนะคะ ทานทีก็เยอะเลยนะคะ อร่อยมากนะคะ แวะมาแวะมาแวะมาอุดหนุนกันนะคะ หมึกไข่หมึกย่างนะคะ ซีฟู้ดนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ ดูสิคะน่าทานไหมคะ วางเรียงรายกันเต็มเลยนะคะ น้องหมึกนะคะ น้องหมึกไข่นะคะ คนปิ้งก็ยืนปิ้ง โอ้โหสองเตาเลยนะคะ เอาแทบไม่ทันนะคะ ปิ้งแทบไม่ทันเลยนะคะ ลูกค้าเยอะมากนะคะ ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าแบมด้วยนะคะ หมึกไข่หมึกย่างนะคะ ขอบคุณค่ะ